สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลุงสุดครับผม
สวัสดีครับอาจารย์ทอมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ VIP Sport News ครับ สนับสนุนรายการโดย ครับอาจารย์ทอม
ครับลุงสุดครับ
นะครับ เรามาเจอกันก็ต้องเล่าเรื่อง
ครับผม
เรื่องราวเกี่ยวกับกีฬามาอัปเดตให้ท่านผู้ชมติดตามกัน
ครับ ครับผมก็
นะครับเป็นประจำครับ
รายการ VIP Sport News ก็จะมีการอัปเดตนะครับในเรื่องของวงการข่าวกีฬาในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับมาให้กับ
ครับ ใช่ ใช่
ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับ
ครับที่น่าสนใจก็มีคำติชมอะไรก็ส่งมาถึงพวกเราได้เนาะ
ครับก็
นะครับ อืม
มีคำติชมหรือมีคำแนะนำเสนอเพิ่มเติมก็แนะนำได้เลยนะครับผม
ใช่ อ่า อยากจะให้นำเสนอเรื่องอะไร
ครับ
เป็นพิเศษหรือว่าจะไปเจาะข่าวอะไรต่างๆเนาะเดี๋ยวเราจะพยายามให้แต่ต้องต้องหลังโควิดนะ
ครับ ครับผม
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยต้องอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะครับ
ครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับในเรื่องของการดูแลรักษาร่างกายนะครับ
ครับใช่ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการป้องกันตัว
อืม
เชื้อโรคเองหรือแม้กระทั่งการออกกำลังกายเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันนะครับ
ครับ ครับผมก็ต้องล้างมือบ่อยๆสวมแมสเวลาออกไปข้างนอกติดต่อคน
ครับ ครับ
ต้องทิ้งระยะห่างเนี่ยนะต้องระมัดระวังกันหมดเลยนะครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ
ใช่ครับอ่ะวันนี้เนี่ย
แล้ววันนี้เป็นไงบ้างครับลุงสุดเรา
เรื่องราวที่น่าสนใจมากเลย
จะมีอะไรเรื่องอะไรที่จะมานำเสนอท่านผู้ชมกัน
เราเคยนำเสนอไปแล้วนะครับช่วงแรกๆเทปแรกๆเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของการถ่ายทอดสดฟุตบอล
แรกๆครับ เป็นสิทธิ์ของการถ่ายทอดสด
ใช่บริษัทเซนต์เอนเตอร์เทนเมนต์
นะครับก็ บริษัทเซนต์เอนเตอร์เทนเมนต์เคยเคยซื้อลิขสิทธิ์ไว้
ซื้อลิขสิทธิ์คือคือประมูล
ประมูลไว้
ประมูลเป็นผู้ชนะการประมูลในการถ่ายทอดสดแปดปีนะครับ
อืมครับผม แล้วทีนี้เป็นไงครับทีนี้ข่าวเกิดอะไรขึ้นจาก
ปรากฏว่าล่าสุดเลย เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานี่เอง
ครับ
นะครับทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
อืม
ได้ประกาศยกเลิกสัญญา
อืมเพราะอะไรครับผมทีนี้
กับเซนต์
เรื่องเรื่องราวเป็นยังไงครับ
โดยเขาให้เหตุผลนะสมาคมฟุตบอลให้เหตุผลว่าทางเซนต์เนี่ยไม่สามารถวางหลักประกัน
อืม
งวดแรกได้
ก็คือยังไม่ได้
ครับ
ชำระ เงิน งวดแรกเพื่อที่จะเป็นการบริหารการจัดการในงวดแรก
อืม ใช่คือคือจริงๆแล้วการประมูลงานต่างๆเนี่ยมันจะเป็นงานอของภาครัฐหรือว่าของที่เกี่ยวเนื่องอย่างเงี้ยเนี่ยจริงๆก็ต้องมีการวางอะนะหลักประกัน
อืมต้องวางมัดจำไว้
อาจจะมีหลักประกันเป็น ทรัพย์สิน
ครับ
เป็นเงินสด
ครับ
หรือเป็นแบงก์การันตีอะไรต่างๆมันต้องมี
ครับ
นะครับเพื่อให้ยืนยันว่าอ้าว เรามาทำงานเนี้ยทำได้สำเร็จแน่นอน
อ๋อก็คือเหมือนเหมือนกับว่าเรา
ตั้งแต่ต้นจนจบ อืม
เอ่อเราเราทำงานตรงนี้แน่นอนเราเป็นวางมัดจำไว้แล้วเอาวางหลักประกันไว้แล้วว่าเราเนี่ยต้องจะรับผิดชอบงานตรงนี้ให้สำเร็จแน่นอน
ใช่ ถูก ถูกไม่ใช่ไปทิ้งงานกลางคันอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้ต้องมีการปรับกันได้
ครับ ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยกรณีของ ฟุตบอลไทยลีกเนี่ยก็คือพอทางสมาคมประกาศอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย หลายๆคนก็งงเอ๊ะ
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นทำไมบริษัทเซนต์เอนเตอร์เทนเมนต์เนี่ยไม่ไม่สามารถ
ที่
วางหลักประกันได้มีอะไรยังไงหรือเปล่า
อืม ครับ
นะครับแล้วก็เงินที่จะจ่ายให้กับ ทีมฟุตบอล
อ่าจะมีปัญหาไหมทีนี้
มีปัญหาไหมที่ว่าจะต้องจ่ายเขาเนี่ย ช่วงนี้เห็นมีประกาศว่าให้สมาคมขอไปให้สโมสรเนี่ยแจ้ง
ครับ
แจ้งมาที่สมาคมเพื่อเพื่อขอรับเงินเพราะว่า
เพื่อขอรับเงิน
จะมาเองเดี๋ยวมาชุมนุมกันเยอะ
อืมครับก็คือถือว่าเป็นเป็นการป้องกันในการ
เดี๋ยวโควิดอีก ใช่
เอ่อที่จะมาพบปะ
ใช่
นะผู้คน
เขาจะมีการตรวจสอบข้อมูลว่าสโมสรนี้
จำนวนมาก
ถูกต้องไหม
ครับ
จดเป็นนิติบุคคลหรือไม่
ครับ
แล้วก็เรียบร้อยด้วยอย่างเอกสารครบถ้วนไหมแล้วก็พอครบถ้วนปุ๊บสมาคมฟุตบอลก็จะ ส่งเงินให้โอนเงินเข้าบัญชีนิติบุคคลให้
ส่งเงินให้ อืมครับผม
นะครับ ซึ่งแต่ละแต่ละทีมก็ได้รับตังค์ลดหลั่นกันไปอย่างไทยลีกเนี่ยก็จะได้ทีมละห้าล้าน
ครับ
สองฤดูกาลก็สิบล้าน
ครับผม
นะครับแล้วก็ลดลดหลั่นลงไปก็คือไทยลีกสองซึ่งจะล้านเจ็ดมั้ง
อืม
นะล้านล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น อ่านะหนึ่งฤดูกาล
แล้วทีนี้ข่าวข่าวของเอ่อการ
ครับ ครับ
ยกเลิกสัญญาเนี่ย
ครับ
โอกาสที่จะยังมีการถ่ายอาถ่าทำทำต่อของเซนส์เนี่ยยังมีโอกาสไหมครับ
ก็ยังไม่แน่ใจเพราะข่าวเขาออกมาอย่างนี้นะทางสมาคมฟุตบอลบอกว่า
อืม
กำลังมีการเตรียมเจรจา
เจรจากับบุคคลอื่นบุคคลใหม่
กับ กับกับอีกบริษัทอื่นเพื่อมารับช่วง
อืม ครับ
ว่าจะเป็นบริษัทไหนยังไง
อืมครับผม
นะครับแต่ทีนี้เนี่ยเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยอาจารย์ทอมจำได้ไหม
ครับ
คือมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะที่มันสัญญามันหมดกับกับทางเจ้าเดิม
ครับ
มันหมดเนื่องจากว่าเซ็นกันมาถึงตรงนี้แต่ว่ามีปัญหาการเตะเนี่ยมันเตะมันยังไม่จบ
ยังไม่จบ
เพราะว่ามันมีเรื่องของโควิดมาไง
ครับ
โควิดมาเขาต้องเลื่อนโปรแกรมเลื่อนขยับออกมาพอสัญญาหมดปุ๊บเจ้าเดิมก็ถ่ายทอดไม่ได้
ถ่ายทอดต่อไม่ได้
เพราะสัญญาหมดแล้วเนี่ยผมจะถ่ายทำไมอ่ะ
อืม
ผมไม่ได้ผิดสัญญาแต่มันมีปัญหาที่โรคระบาดทำให้ต้องเลื่อนโปรแกรม
อ่าโรคระบาดเนี่ยทำให้เราเลื่อนโปรแกรมแล้วก็ทำให้เกิดการถ่ายยังไม่จบ
ใช่ ยังไม่จบทีนี้ก็ มีการติดต่อประสานไปยังบริษัทเอกชนบริษัทอื่น
ครับ
เพื่อรับช่วงต่ออต่อถ่ายทอด
ครับ
ซึ่งเท่าที่ทราบมาก็คือกลุ่มของเซนนี่แหละ
อืมเซ็นมาเป็นผู้ที่มารับรับช่วงต่อว่างั้นเถอะ
นะครับ เท่าที่ทราบนะ ช่วงช่วงนั้นที่ถ่ายให้จบนะ
อืมครับผม
นะครับแต่ทีนี้เนี่ย พอจบฤดูกาลปุ๊บเรียบร้อยเขาก็มีการประมูลเจรจาอะไรกันต่างๆ
ครับ
คุยกันเรียบร้อยเรื่องผลประโยชน์อะไรต่างๆเรียบร้อยก็สรุปไปว่าให้เซนต์เอนเตอร์เทนเมนต์เนี่ย
ให้เซ็นเป็นเป็นผู้ดูแล
เป็นผู้ดูแลการถ่ายทอดสด
ได้รับสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดทั้งหมดแปดปี
แปดปี แต่พอข่าวมาอย่างนี้ปุ๊บอ่า
ก็ทำให้ถือว่า
เออ
ทุกคนก็ตกใจเนาะว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นทำไม เราถึงแล้วทีนี้การถ่ายทอดสดก็ต้องสะดุดไปเนาะ
แล้ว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 ทีนี้อ่าอะไรนะคนคนชมแฟนบอลนะเขาผมสัมผัสมาบอกอ้าวแล้วจะไปดู
ครับ อ่าแล้วเราจะชมยังไง
ดูไงอ่ะ
เอ๊ะก็ต้องรอความชัดเจนจากสมาคมอย่างเดียว
ใช่ ครับ
นะครับว่า
ว่าจะอ่า
เป็นใครมาถ่ายทอดต่อไป
จะเป็นใครหรือว่าจะเป็นเซนเจ้าเดิม
อ่า
นะครับจะมี การคุยกันใหม่อีกรอบไหม
ครับ
มีติดอะไรปัญหาอะไรกันอยู่หรือเปล่าหรือว่ายังไง
ครับ
อันนี้ต้องติดตามดูกันแต่ที่แน่ๆทางสมาคมยืนยันมาแล้วครับสโมสรต่างๆสบายใจได้
อ๋อก็คือยังไงก็ยังรับผิดชอบรับรับปากอยู่เหมือนเดิมว่าจะจ่ายจะจ่ายเงิน
ว่า เออ ใช่ใช่ ใช่เรื่องเรื่องเงินเนี่ยเรื่องเงินเนี่ยให้แน่นอน
ครับ
นะครับไม่ต้องห่วงนะอ่านี่เดี๋ยวอ่านให้ฟังว่าไทยลีกเมื่อกี้ผมรายงานไปแล้วไทยลีกเนี่ยสิบหกทีม
ครับมีทั้งหมดสิบหกทีม
สิบหกทีมทีมละห้าล้าน
อืมไทยลีกหนึ่ง
นะครับ อ่าสองฤดูกาลก็สิบล้านก็เป็นเงินหนึ่งร้อยหกสิบล้าน
ครับ อือหือ
อันนี้เตรียมพร้อมจ่ายแล้วนะ
อ่าพร้อมจ่ายแล้ว
พร้อมจ่ายแล้วก็ทีมไทยลีกสองอ่าทีมฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยมันมีสองฤดูกาลนะมีสองสองแบบฤดูกาลหนึ่งหนึ่งล้าน
ครับ อ่า
ฤดูกาลที่สองหนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น
ครับ
ก็เป็นรวมเป็นเงินสองฤดูกาลสองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นทั้งหมดสิบแปดทีม นะครับรวมกันก็สามสิบเอ็ดล้านห้าแสน
อืม ครับ
รวมรวมเบ็ดเสร็จสมาคมตอนนี้พร้อมเตรียมจ่ายให้กับสโมสร
อืม ก็ถือว่ายังเป็น
จ้ะ
ข่าวดีกับ บรรดาสโมสรสมาชิกอยู่นะครับที่จะได้รับเงินสนับสนุนกับการ
เออ ถูกต้อง
ไปทำทีมต่อเนาะสุดเนาะ
ใช่จำได้ไหมตอนตอน เทปก่อนอะที่เรานำเสนอเรื่องทีมฟุตบอลบางทีมที่ยังได้ไม่ครบเขาก็
ครับ ใช่ครับใช่
ต้องไปจ่ายเงินเดือนนักเตะต้องไปจ่ายเงินเดือนสตาฟโค้ชทีมงาน
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้ก็ก็น่าจะ น่าจะได้กันแล้วนะ
น่าก็จะได้ช่วยช่วยเหลือ
เพราะดูแล้วเนี่ยรวมๆตัวเลขเนี่ยเกือบสองร้อยล้านนะ
ช่วยเหลือทีม โอ้โหก็ไม่
ทั้งทั้งไทยลีกทั้งทีลีกหนึ่ง
ครับไม่น้อยเลย
นะครับ อ่าไม่น้อยเลยนะครับถือว่าเยอะเยอะพอสมควร
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงจึงจึงไม่เป็นเรื่องที่แปลกใจว่าเวลาที่เซ็นสัญญา ผู้ถ่ายทอดสดเนี่ย
ครับ
วงเงินมันต้องสูง
ทำไมถึง อืมถึงมันถึงเป็นมีความจำเป็น
ใช่
กับการบริหารจัดการของสมาคมด้วย
ใช่อย่างอย่างที่เซ็นกับเซนเนี่ยเออที่ที่เซ็นประมูลเนี่ย
ครับ
ประมูลมาคือหมื่นสองพัน เอ่อพันสองร้อยล้าน
ครับ
พันสองร้อยล้านเออ
อ่า
มันทั้งหมดแปดปีนะ
แปดปี
แปดปีนะ
ก็ถือว่าก็ใช้ระยะเวลานานนะ
ถ้าหารแล้วเนี่ยไม่เท่าไหร่เองนะ
ครับ
ใช่แล้วมันจะต้องมีค่าจัดการเรื่องของเอ่อทีมถ่ายทอดสด
ครับ
กี่สนามล่ะ
อืม
ใช่ไหมถ่ายทอดทั้งหมดเลยเนี่ยลิขสิทธิ์ที่ถ่ายก็มีฟุตบอลไทยลีกไทยลีกหนึ่งไทยลีกสองไทยลีกสาม
อ่ามีฟุตบอลหญิงอีก
ฟุตบอลชายหาดฟุตบอลหญิงฟุตซอลอีก
โอ้โห
นะ
ก็คือถือว่าเซนส์บริหารจัดการในการถ่ายทอดทั้งหมดเลย
ใช่ ใช่แต่
ครับ
ยกเลิกสัญญา
ยกเลิกสัญญาไปแล้ว
ต่อไปว่าจะเป็นยังไง
อ่า
อ่า
ทีนี้ทีนี้ทาง
ครับ
เซนเองก็ได้มีการออกคำชี้แจงเนาะเป็นการคำแถลงการว่ายังไงบ้างครับลุงสุด
ครับ ใช่เขาชี้แจง ก็ทางพอมีข่าวปุ๊บนะทางเซนก็ออกมาเลยบอกว่า เรื่องนี้เนี่ยเซนจะต้อง ยังพร้อมจะดำเนินการต่ออยู่นะ
ยังยังถือว่ายังยึดมั่นอยู่
อ่าแต่จะยังไงต่อไปติดตามเบรกหน้า
ครับ
อ่าตอนนี้เดี๋ยวพักกันก่อนนะ
ครับ
พักกันก่อน นะครับสักครู่หนึ่ง นะพักกันก่อนสักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเซนหลังจากได้รับทราบข่าว เรื่องของ การถูกยกเลิกสัญญา
อืมเซนจะมี
โดยที่เหตุผลคือไม่ได้วางหลักประกัน
ครับ
เงินงวดแรก
ครับ
เซนจะตอบว่ายังไงมีตังค์ไหมอ้าวเขาถามตรงๆแฟนบอลก็แฟนบอลก็
อ่า
เฮ้ยตกลงบริษัทชื่อบริษัทนี้เนี่ยมีตังค์เปล่า
อ่า
เออแล้ว มา รับช่วงถ่ายทอดอย่างเงี้ยเขาให้วางหลักประกันแล้วยังไม่วางก็ ต้องเป็นบริษัทอื่นหรือเปล่า
ครับ
เดี๋ยวมาติดตามดูกันว่าเซนพูดว่ายังไง
ครับผม
อ่าเท่าที่ทราบมาเนี่ย นะมันก็มีส่วน วงในอยู่
ครับผม
คุกวงในกันอยู่พอสมควรนะครับ
โอเคครับผมก็เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ใน
อ่ะ ในเบรกหน้า
เบรกหน้าครับ
ครับ
จี พี เอส ดีๆ รถอยู่ไหนรู้ได้ตลอดเวลา รู้ตำแหน่งรถแบบเรียลไทม์บนโทรศัพท์มือถือ มีการแจ้งเตือนทุกการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ ดูรายงานการเดินทางย้อนหลังได้ เก้าสิบ วัน ติดต่อได้ที่ ไทย จี พี เอส ดี ดี ดอท คอม
วัตถุมงคล หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน รุ่นพยัคฆ์เจ้าพระยา หาเช่าบูชาได้แล้ววันนี้ที่ศูนย์พระเครื่องชั้นนำทั่วประเทศ รับประกันคุณภาพโดยแพทย์ราชพฤกษ์และทีมงาน
ครับกลับเข้ามาติดตามนะครับช่วงที่สองของรายการ
ครับผม ครับ
VIP Sport News นะครับสนับสนุนรายการโดย ครับอาจารย์ทอม
ครับ
เบรกที่แล้วนะครับที่เราได้นำเสนอกันไป
ครับเราก็ค้างกันอยู่ในเรื่องของการ
ว่า ตกลงเซนเอนเตอร์เทนเมนต์ว่ายังไง
ตกลงเซ็น ครับ
นะครับเขาลงทุนไปหรือยัง
ค่ะ
เพราะว่าการเตรียมการถ่ายทอดสดเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณสมมติจะแข่งอาทิตย์หน้าเตรียมการวันนี้ไม่ไม่ทัน
เดี๋ยวเตรียมวันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับอันนี้ไม่ใช่แล้ว
<laughs> ไม่ทัน
นะครับก็คงจะเอ่อพอได้ได้รับ
เออ
การเซ็นสัญญาเนาะถูกไหมลุงจุด
ก็ใช่พอพอได้รับก็ประกาศแถลงข่าวแล้วว่า
แถลงข่าวเรียบร้อย
บริษัทนี้เซนเอนเตอร์เทนเมนต์ได้รับ
ครับ
การถ่ายทอดสดแล้วเขาก็ต้องเตรียมงานหนึ่งประสานงานทีมถ่ายทอดสด
ครับ
รถ โอ บี กี่คันกล้องกี่ตัว ตากล้อง
สนามไหนยังไง
ตากล้อง
วางแผนเรียบร้อย
ผู้บรรยาย
ครับ
แล้วก็ commentator
ครับผม
ต้องจ้างมาต้องประสานต้องเซ็นสัญญาสมมุติเขาก็จะมาจ้างผม
ครับ
ผมก็ต้องมีค่าตัว
ใช่ใช่ใช่
อ่าถ้าคุณจะจ้างผมคุณต้องมัดจำผมก่อนนะ
ครับ
บอกค่าตัวผมล้านหนึ่งอย่างเงี้ยคุณต้องมัดจำผมสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับอันนี้ก็คือทางเซนเนี่ยคงจะเตรียมแผนการตรงนี้ไว้หมดเรียบร้อยแล้วถือว่า
เออ ใช่ ครับ ก็เตรียม ก็ปรากฏว่าเขาก็เตรียมการได้แล้วจริงๆ
ก็ อ่าครับ
เขาก็บอกว่า เขาเนี่ยเตรียมการลงทุนไว้แล้ว
อืม
จัดการทุกอย่างเตรียมไว้แล้วพร้อมแล้วสมมุติว่าจะแข่งอีกเดือนนึงเนี่ย
ครับ
เขาก็พร้อมถ่ายทอดสด แต่ มันมีปัญหานิดหนึ่ง
อ๋อ
ปัญหาตรงที่ว่ามีข้อสัญญาบางข้อเอกสารบางส่วนที่ยังไม่เรียบร้อย
อืมก็คือทางสมาคมยัง
ครับ
ไม่ชัดเจนในเรื่องของ
ครับ
บางข้อที่ทางเซนได้เสนอไป
ใช่
นะครับ
ว่าเออต้องแก้ไขตรงนั้นต้องเพิ่มเติมตรงนี้หน่อยนะอะไรประมาณนี้ซึ่งซึ่งทางเซนบอกว่ายังไม่ได้รับคำตอบมา
ครับ อืมก็ก็เลยยังไม่ได้มีการวางมัดจำไว้ล่วงหน้า
เลย คือเขาบอกว่าเขาพร้อมอยู่แล้วตังค์อะ
อืม
แต่ว่าทางสมาคมยังไม่ได้ตอบมาตรงนี้เลย
ครับ
ว่าจะแก้ไขยังไงว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมรายละเอียดในสัญญาไหม
ครับ
เอ่ออ้าวแล้วตกลง จะว่าไงอ่ะ
อ่าตอนนี้ก็ต้องเป็น
เออ
เป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะเนาะที่ตอนนี้ก็ทางเซนเองก็ออกมาชี้แจงว่า
ใช่ ครับ ครับ
เกิดจากกรณีไหนนะครับแต่ว่าทางสมาคมก็ยังยืนยืนยันว่า
ครับ
ถอดสิทธิ์ไปแล้วนะครับ
อืม
เนาะก็เป็นออกมาแถลงข่าวชัดเจนแล้ว
ใช่ออกมาเสร็จแล้วครับเป็นข่าวครึกโครมไปนะช่วงช่วงช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทั้งแฟนบอลเอ่ยทั้งนักข่าว
เป็นข่าวขึ้นโคมไปแล้ว ครับ
ที่ผมรู้จักเนี่ยก็สอบถามกันมาเฮ้ยตกลงเป็นไงพี่ผมก็เลยถามเขากลับไปแล้วตกลงเป็นไงบ้างน้องเพราะว่าพี่เองก็เพิ่งจะทราบข่าว <laughs> ตอนนั้นปรากฏว่าคุยกันไปคุยกันมาเขาบอกปัญหามันอยู่ที่เรื่องเงิน
ครับ อื
อ้าว
ม
แต่พอเซนตอบมาอย่างนี้ก็ต้องไปติดตามดูกันว่าตกลงแล้วเนี่ยมันคืออะไร
คืออะไรแล้วแล้วจะมี
นะครับ แล้วจะมีถ่ายทอดสดให้ดูกันไหมแต่
ทางออกยังไง ใช่แล้วเราจะได้รับชมการถ่ายทอดสดจากจากใคร
ใช่เป็นยังไง
นะครับแต่ว่าทางสมาคมเองเขาก็บอกว่า
อืม
เขาไม่มีปัญหาเนาะเขาก็พยายามที่จะติดต่อ
อืม
ทางช่องทางอื่นๆอยู่ นะครับแต่ว่าทางเซนเองก็บอกว่าเขาก็พร้อมที่จะ
อืม เขา
เจรจา
เขาดำเนินการคือคือเขาดำเนินการไปแล้วเนี่ย
อ่า
สมมุติว่าการถ่ายทอดสดกำลังจะมีขึ้นเนี่ย
ครับ
โปรแกรมวางไว้แล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็พร้อม
พร้อม
เขาบอกเขาพร้อมนะ
คือถือว่าเขาพร้อมแล้วล่ะคือเขาวางแผนที่จะ
อืม
ดำเนินการถ่ายทอดสดของของทางช่องของเขาแล้วล่ะ
ใช่ใช่
นะครับทีนี้ก็ ก็เหลือแต่ว่าก็
อืม
คุยกันนะแล้วก็คุยกันกับระหว่างสมาคมกับเซนว่าจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ไหม
ครับ เพราะ เท่าที่ทราบข้อมูลมาเซนต์เอนเตอร์เทนเมนต์เนี่ยเขาเตรียมทุ่มงบตรงนี้นะ
ครับ
หมื่นสองพันล้านนะ
อืมครับผม
คือเตรียมตรงนี้รวมทั้งเงินค่าจ่ายลิขสิทธิ์ด้วยนะรวมทั้งนู่นนี่นั่นเพราะว่ามันไม่ใช่ลิขสิทธิ์อย่างเดียวนะครับอาจารย์ทอม
ครับ ใช่ใช่
มันต้องจ้าง ทีม โอบีด้วย
ทีมโอ บี จ้าง
เออ
commentator
ใช่
ถูกไหมจ้าง
ดูนึกดูสิว่า สมมุติ อาทิตย์หนึ่งน่ะเตะเสาร์อาทิตย์เนี่ยถูกไหมเป็นสิบสิบคู่อ่ะ
ครับ เออแล้ว
คุณต้องถ่ายทอดสดกี่คู่
ใช่ครับ
แล้วเขาจะมีระบุไว้เลยว่าต้องถ่ายทอดสดกี่คู่อย่างน้อยๆก็ต้องมีอ่ะ อ่าเท่าที่ดูนะอ่าไทยลีกถ่ายทุกคู่
อ่ะไทยลีกแน่นอนทุกคู่เพราะว่าเป็นเป็นลีกหลักเนาะ
ถ่ายทุกคู่ ใช่ถ่ายทุกคู่ก็คือสิบหกเจอกันก็แปดคู่ถูกป่ะ
ครับ
แปดคู่ก็เสาร์สี่เสาร์สี่อาทิตย์สี่
ใช่ครับ
อย่างน้อยก็ต้องมีสี่เอ่อสี่สนามต่อวันเสาร์
ที่สนามต่อวันในการในการจัดการบริหารการเตรียมทีมถ่ายทอดสดออกมาเนี่ยมันก็ก็ก็ถือว่าเยอะนะ
อ่า ใช่ เฉพาะ โอ บี ไทยลีกนี่ก็ต้องมีแปดทีมแล้ว
อืม
นึกออกป่ะแล้วแปดทีมแปดทีมถ่ายทอดสดนี่กล้องกี่ตัว คนจำนวนเท่าไหร่
คนคนเท่าไหร่ นะ
แล้วลีกสองอีกอ่ะ
ครับ
ไทยลีกสองอีกอ่ะก็ต้องมีการกำหนดว่าต้องถ่ายกี่กี่สนาม
อืม
สิบแปดทีมก็เก้าคู่
ครับ
เก้าคู่เนี่ยอาจจะถ่ายไม่หมดนะอาจจะเลือกอาจจะถ่าย
เลือกเลือกถ่าย
อาจจะเลือกถ่ายตรงนี้แล้วแต่สมาคมจะกำหนดมา
อ่าไม่พอไทยลีกสาม
แต่อย่างน้อยมันก็ต้องมีสักสี่ห้าสนามละอ่ะ
อ่าอย่างน้อยก็ต้องมีให้ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามบ้าง
เออ ใช่
นะครับ
ใช่อันนั้นอันนั้นสำคัญแล้วที่สำคัญมีพวกฟุตบอลชายหาดฟุตบอลหญิงเข้ามาอีกอ่ะ
อ๋อมี ลีกสามอีก
เออ
โอ้ก็ก็ถือว่าเยอะแยะจีปาถะไปหมด
นะครับ เพราะฉะเพราะฉะนั้นการเตรียมการเตรียมการเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆก็ต้องเตรียมการเพราะฉะนั้นเซ็นถึงเซ็นสัญญาก่อนหน้าที่เขาจะเซ็นเนี่ยเขาต้องเซ็นถึงแปดปีไงเขาต้องการแปดปีเพื่อ
ครับ ครับ เออแปดปี เพื่อเป็นการเตรียมทีมอะไรละ
ถูกต้องเป็นการเตรียมการต่างๆแล้วก็มันจะได้ยาวต่อเนื่อง
ตั้ง ครับ
นะครับแต่พอสมาคมประกาศตูมมาเงี้ยทางเซนก็ยังพร้อมอยู่นะเขาก็บอกว่ายังรออยู่ว่าทางสมาคมจะสรุปมาว่ายังไง
อ่า ครับ
เอ
ยังเป็น่ไปได้ไหมที่จะคุยกันในรายละเอียดที่ยังตกค้างกันอยู่
อ ใช่ ให้ผู้ให้ทางสมาคมเนี่ยแจ้งมาว่าข้อต่างๆที่ที่ทางเซนตอบไปบอกไปเนี่ยแก้ไขให้หรือยัง
ครับ
เพื่อที่จะได้ นะเออทำกันต่อไปเพราะช่วงโควิดนี่นะ
เดินทางไปพร้อมๆกัน ทุกอย่างเป็นปัญหาหมดอะนะครับ
มันลำบากหมดเลย อ่ะเอาละเดี๋ยวติดตามกันต่อไป
ครับ
แต่ช่วงของยอดตำนานยอดมวยสยาม
ครับ
ที่เราจะนำเสนอในวันนี้
ครับเดี๋ยววันนี้
เป็นใครบ้างครับอาจารย์ทอม
ก็ผมจะพาไปพบกับ
ครับ
ตำนานยอดมวยไทยนะครับก็เป็น
อ่า
เอ่อดาวทองเกียรติศักดา
โอ้โห
นะครับก็ถือว่าเป็นยอดมวยในอดีตที่
ยอดมวยไทยมาเท้าเข่าศอก
ที่มีฝีมือนะครับที่มีฝีมือออกอาวุธได้ชัดเจนจัดจ้าน
นะ จัดจ้านจัดจ้าน
จัดจ้านครับ
อ่าเดี๋ยวติดตามกันครับ
เดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นนะครับเราไปพบกันครับตำนานยอดมวยสยามครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ตำนานยอดมวยสยามจะพาท่านผู้ชมไปพบกับตำนานยอดมวยไทยที่มีชื่อว่าดาวทองเกียรติศักดา ดาวทองหรือนายไพรัตน์ปัญญาคม เริ่มซ้อมมวยครั้งแรกตอนอายุหกขวบ และได้ขึ้นชกเป็นครั้งแรกเมื่อตอนอายุสิบขวบเท่านั้น ดาวทองได้มีโอกาสขึ้นชกในรายการที่ถ่ายทอดผ่านทางทีวีเป็นครั้งแรกด้วยความบังเอิญณท้องสนามหลวงซึ่งเขาได้ขึ้นชกเป็นหนึ่งในสิบคู่ของการชกในรายการนั้น ดาวทองได้เล่าให้ฟังว่าวันนั้นเขานอนใต้เวทีมวย และเฮียบุ้งได้มาเรียกและถามเขาว่าอยากชกมวยไหม และเขาได้ตอบตกลงทันที ทั้งที่ตอนนั้นเขาไปตัวเปล่าไม่มีแม้กระทั่งผ้าพันมือ เขาจึงเก็บผ้าพันมือที่นักมวยคู่ก่อนๆทิ้งเอาไว้เพื่อมาพันมือ ส่วนน้ำมันมวยและวัสลีนก็เก็บมาจากที่เขาเหลือทิ้งไว้นั่นแหละ เพื่อมานวดพอที่จะได้ขึ้นชกในรายการนั้น และการชกในครั้งนั้นทำให้เขาได้มีโอกาสเข้ามาชกในเวทีมวยราชดำเนิน ด้วยฝีมือที่ชกสนุกถูกใจคนดู จึงทำให้เขามีโอกาสได้ชกบ่อยมากขึ้น ชกมวยบ้างเรียนบ้างเพราะช่วงนั้นต้องเรียนหนังสือจนอายุได้สิบห้าปีเขาได้หาอาชีพเสริมคือการเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ต่อมาหัวหน้าค่ายมวยเกียรติศักดาได้มอบโอกาสให้ไปชกแทนและผลออกมาดาวทองเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปได้ ต่อมาดาวทองได้ชกมวยพร้อมกับขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างควบคู่กันเพื่อหาเงินเลี้ยงครอบครัว หลังจากที่เขาได้ชกกับไก่ชนลูกมาตุลี ทำให้เขาเริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้น ในการชกครั้งนั้นดาวทองเป็นฝ่ายชนะไปได้ ทุกครั้งหลังจากที่ดาวทองชกเสร็จจะนำเงินค่าตัวทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์มอบให้กับคุณแม่ รวมถึงเงินจากการขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างด้วย จนได้รับฉายาว่านักชกลูกกตัญญู และได้มีโอกาสขึ้นชกอย่างต่อเนื่อง นักมวยที่ดาวทองได้ชกด้วยในยุคนั้นคือ แสนเพชรชอไวยคุณ สมานศักดิ์สอธนิกุล ผาดโผนเดชฤทธา ปราบปรามเล็กสิทธิสันทัศน์ ปานเพชรสิทธิพระพรหม จำปาทองณนนชัย และนั่นคือเหล่าบรรดายอดมวยในสมัยนั้น การได้ชกกับนักมวยอย่างจำปาทองณนนชัย ซึ่งเป็นยอดมวยจังหวะฝีมือแพรวๆได้สู้กันอย่างสนุกสนานถูกใจคนดู และการชกในครั้งนั้น ดาวทองเป็นฝ่ายชนะคะแนนแบบพลิกความคาดหมายไปได้ ซึ่งในวันนั้นเป็นวันเดียวกับยอดมวยขวัญใจชาวไทย อย่างเขาทรายกาแล็กซี่ ได้ชกป้องกันแชมป์โลกด้วย นอกจากนั้นดาวทองยังได้ชกมวยรอบยันมา ซึ่งต่อสู้จนได้เข้าชิงแชมป์กับหนุ่มโพนทอง เจ้าพ่อมเหสักซึ่งครั้งนั้นเขาเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปได้ และเป็นแชมป์มวยรอบยันมา หลังจากที่เลิกชกมวยก็ได้มาเปิดร้านขายของชำอยู่ระยะหนึ่ง ก็มีอันต้องเลิกขายและหันมาประกอบอาชีพปล่อยเช่าพระเครื่อง ซึ่งเป็นคนชื่นชอบการเช่าพระเครื่องเพื่อสะสมอยู่แล้ว แต่ก็มีความจำเป็นที่ต้องนำพระเครื่องที่สะสมเอาไว้มาปล่อยเช่าเพื่อเลี้ยงดูครอบครัว พร้อมกับขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างควบคู่ไปด้วย และได้ขายเสื้อผ้าเด็กเพื่อช่วยภรรยา ปัจจุบันดาวทองยังเป็นครูสอนมวยไทยให้กับลูกชายและนักมวยในค่ายชูวัฒนะบ้างในบางครั้งบางโอกาส อีกทั้งยังสอนตามโรงเรียนต่างๆ เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับนักเรียนและคนที่ชื่นชอบไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติ จนมาถึงปัจจุบันนี้
โอ้เป็นไงครับอ่าก็ต้องบอกว่าเป็นนักมวย
ครับ ครับ
ไทยที่ครบเครื่อง
อ่าครบเครื่องแล้วก็เป็นนักมวยยอดกตัญญูด้วยนะ
นะครับอ่าครบเครื่อง ใช่ใช่ใช่นะ
นะครับก็เป็นคนที่ดูแลคุณพ่อคุณแม่ได้อย่างดีเป็นแบบอย่างที่ดีครับ
อ่าเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับเป็นอย่างที่ดีเอาละครับเวลาของรายการวันนี้หมดพอดีครับ
ครับ
อ่าต้องเจอกันอีกทีในสัปดาห์ถัดไปครับผมสำหรับวันนี้ผมสุดๆบรรณภพครับ
ครับผมอาจารย์ทอมวิษณุสมัญญาครับ
ครับลาไปก่อนครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วัตถุมงคล หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน รุ่นพยัคฆ์เจ้าพระยา หาเช่าบูชาได้แล้ววันนี้ที่ศูนย์พระเครื่องชั้นนำทั่วประเทศ รับประกันคุณภาพโดยแพทย์ราชพฤกษ์และทีมงาน
จี พี เอส ดี ๆ รถอยู่ไหนรู้ได้ตลอดเวลา รู้ตำแหน่งรถแบบเรียลไทม์บนโทรศัพท์มือถือ มีการแจ้งเตือนทุกการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ ดูรายงานการเดินทางย้อนหลังได้ เก้าสิบ วัน ติดต่อได้ที่ ไทย จี พี เอส ดี ดี ดอท คอม